สวัสดีครับ ใครก็ตามที่กำลังดูคลิปผมอยู่ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณพลาดคลิปใหม่ๆจากผมแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ กดเลย ปุ่มสีแดงกับกระดิ่งนะครับผม ว้าว น่าจะกดแล้วนะ โอเค ถ้ากดแล้ว ไปดูคลิปกันเลย จะเป็นยังไงถ้าผมสร้างเรือยามาโตะใน Minecraft ให้เล็กที่สุด เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ ผม BikMCTH นะครับผม และวันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft นะฮะ อ่า ก็จากที่ต้นคลิปที่ผมบอกไปว่าผมจะมาสร้าง Yamato ให้เล็กที่สุด ก็คือแบบผมสร้างอะไรใหญ่ๆมาเยอะแล้ว ก็อยากจะแบบสร้างอะไรให้มันดูแบบเล็กๆน่ารักน่ารักบ้างนะครับผม เดี๋ยว Yamato ลำจิ๋วลำนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรือ Yamato ลำจิ๋วลำนี้นะครับผมเออก็ดูน่ารักมากเลยนะครับผมโอเคเราจะไปดูกันนะครับว่า Yamato ลำจิ๋วลำนี้กับ Yamato ลำใหญ่ลำนั้นที่ผมเคยสร้างไว้มันจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลย นี่คือตัวผม และนี่คือ Yamato ลำจิ๋ว และนี่ก็คือ Yamato ลำโคตรใหญ่ ก็ใหญ่จริงๆนะครับ อาเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับระหว่าง Yamato ลำจิ๋วกับ Yamato ลำยักษ์นะครับผมนะถ้าชอบลำใหญ่หรือลำเล็กก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับไว้จะมีคลิปสร้างเรือจิ๋วๆเพิ่มขึ้นมาอีกแน่นอนนะครับ ไว้ลำต่อไปจะเป็นเรืออะไรนะครับไปติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ